โอเค เด็กหญิงมีนาป .6 ครับ6/2ครับอ๋อเดี๋ยว สองรางวัลนะ โอเคครับระบบ รางวัลสุดท้ายฮะ รางวัลพิเศษ500 บาท ชั้นไหนฮะอาจารย์ไม่ให้อาจารย์หน่อยไม่ให้อาจารย์หน่อยชั้นไหนฮะไม่ป.1 จริญญาป.1 โอ้500 บาทนะฮะ พี่กาประกาศนักเรียนนะ ครับ ถัดไปนะฮะเดี๋ยวเราจะขอมอบทุนการศึกษาทั้งหมดพี่กามานี่พี่เอามานี่นะฮะ
ต่อไปจะเป็นทุนการศึกษานะครับ
ครับอันดับแรกครับ
สำหรับ
นักเรียนนะฮะที่เรียนดีนะฮะ
ฟัง
เรียนเชิญดร.ทรงศักดิ์ใจกล้าครับมอบทุน2 รางวัลครับ
เรียนเชิญท่านดร.แจ็คนะครับ ดร.แจ็คมามอบรางวัล
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
2 รางวัลนะครับดร.ทรงศักดิ์ใจกล้านะครับ
ฟังเสียงพี่นะใครได้รับรางวัลนะ เด็กชายอ่อนลุมมากป.1/1 เด็กหญิง โนนลุงจริง โนมนลุงจริงใช่ไหมครับ
เชิญครับเชิญเลยหรือว่าตัวเองเชิญเลยครับเด็กชายอ่อนเชิญเลย
เด็กชายอ่อน
เอาป้ายนะครับมอบทุนการศึกษา 1,000 บาทนะครับ
1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท
คุณครูครับอีกคนหนึ่งมาไหม มาไหม
โห
อ๋อโอเค
มนลุงจริงนะครับ
เอาฟองซองไม่ต้องก็ได้ครับซองไม่ต้องก็ได้เอานี่ก่อน ซองไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเป็นซองแทนกว่าหายครับโอเคซองละ ไม่โอเคครับ
ในระดับชั้นต่อไปนะครับขอเชิญ
เดี๋ยว พึ่ง โอเคครับเชิญครับโอเค ไปครับ ท่านที่สองเตรียมตัวนะครับ พี่เอกรัตน์นะครับมอบ2 ทุนนะฮะท่านถัดไปครับ ครับพี่เอกรัตน์ครับเชิญครับ2 ทุนครับ
ต่อไปเชิญคุณเอกรัตน์ชอบชื่นชม
ยืนตรงนู้นดิ
มอบทุน
ตัวมันใหญ่ไป
รางวัลต่อไปนะครับเด็กชายภูมิพัฒน์เหล่าลี ประถมศึกษาปีที่2ครับ
และ
และเด็กชายวรกรเจริญคำป.2/1 ครับ
เดี๋ยวรอก่อน
เรียกกาไปเดินลงยืนตรงนู้นเข้าไปนิดนึง
ครับพอได้โอเคครับเชิญครับมา อันนี้ติดต่อรับทุนที่กับอาจารย์นะ
มีด้วยนะครับ
ท่านถัดไปครับอาจารย์กำพลครับพิมพ์ใหญ่ครับมอบ
เด็ก
เชิญ
ต่อไปจะเป็นป .3 นะครับป .3 ประกาศเลยนะครับ
ประกาศนะฮะอาจารย์ประกาศเลยฮะ
เด็กชาย จายกรคือลุงเหลา
และ
และเด็กชายลาวแซงป .3/1 ครับเด็กชาย
สองคนนะสองคนทีเลย
มอบสองคนเลย
ทีเดียวเลยครับโอเค
เด็กชายลาวแซง
ถัดไปครับท่านคงกาครับรับมอบไปหน่อยฮะมาใคร
ครับ
ปอไหนครับ
ป .4 ครับ
ป.4 ครับ
เดี๋ยวนะคนต่อไปนะ เด็กชายกิตติพงษ์แซ่จาวป.4/1 เด็กชายกิตติพงษ์แซ่จาวกับเด็กหญิงนัทวดีเลามี
สองท่านครับเชิญฮะท่านถัดไปครับพี่วิชัยครับเตรียมตัวฮะมอบทุนนะเตรียมตัวนะ
ท่านต่อไปนะครับป.5 ป.5/1 นะครับเด็กหญิงหมวย เด็กหญิงหมวยลุงจริง กับ เด็กหญิงมอน
ครับ
นะอันนี้ของป.5/1
ต่อไปครับธนากรลีบุตรครับป.6 ป.6
ต่อมานะครับป .6 นะครับ เด็ก ชายเมืองโม แล้วก็อีกคนนึงครับออกมาเลยเด็กหญิงนงลักษณ์ป .6/1
ต่อไปคุณพี่รักต่อไปเต็มมอบนะพี่รักนะ
ขอเชิญพี่รักมอบทุนการศึกษานะครับในลำดับต่อไปเอายินดีกับเพื่อนด้วยตบมือให้เพื่อนด้วย เอาต่อมานะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ได้ยินแล้วออกมาเลยนะครับเด็กหญิงกิ่งการแสนฟั่น และต่อมาเด็กหญิงสุขมิตรเหล่าช่วย
ครับต่อไปคุณปุญญวีนะฮะมอบสองทุนนะฮะ ถัดไปนะฮะ
ออกมาเลยครับมัธยมศึกษาปีที่ 1กิ่งการและสุขมิตรมา ออกมาเลยออกมาเลยไม่ต้องรอเพื่อนออกมาเลย
ออกมาเลยครับออกมาเลยครับเร็วเราจะจบกิจกรรมแล้วฮะเดี๋ยวเรามี
ต่อมานะครับมัธยมศึกษาปีที่ 2ใครเป็นผู้มอบครับอาจารย์เล่
ต่อไปครับอาจารย์มานพฮะ
อาจารย์มานพเชิญครับ เดี๋ยวเตรียมตัว
แล้วตามด้วยคุณสมกิจคุณชยานิตคุณณัฐพัฒน์นะฮะสามคนนะ
เอาน้องม.2
มา
ได้ยินชื่อออกมานะครับเด็กหญิงแอนเดรีย หยางเจาโลเมโล และก็ เด็กหญิง ชนิสราหลักแต่ง เด็กหญิงชนิสราหลักแต่งออกมาเร็วๆลูก โอเคมัธยมศึกษาปีที่2ต่อไปครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
มาครับ มาครับคุณกิ๊กครับมา คุณกิ๊กนะฮะ
มาแล้ว
อันนี้ครับเป็นผู้สนับสนุนครับซึ่งมีความประสงค์จะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะฮะ
ม .3 ได้ยินชื่อออกมาเลยนะครับเด็กหญิงม.3 ม.3 แล้ว เด็กหญิงพัชราภาเหล่าหมู่แล้วก็นายอาทิตย์สี่จา
แล้วแม่จามาไหมครับอาจารย์ แม่จามาใช่ไหมครับมารับทุน มานะครับ ต่อไปครับนางสาวชยานิดนะครับ โอเคครับเชิญครับถัดไปครับ เอาเลยเอาเลยข้างล่าง
โอเคต่อมานะครับเด็กหญิงมินตราเรืองโลกาภิวัฒน์ป.1/2 ครับ มินตรา เรืองโลกาภิวัฒน์
จากแม่จาไหมครับอาจารย์จากแม่จาใช่ไหม อ๋อ
ป.1 ถึงป.3 ไม่ได้ขึ้นมาก็มาป.4 ใช่ไหมป.4 เป็นเด็กหญิงละมินตา สินหมี่ป.4/2 งั้นม.4 ก่อนไหมหรือรวดเลย
ผ่านไปเลยเดี๋ยวคนนึง
คน ต่อมาเด็กหญิงธิดารัตน์จะหา แล้วก็เด็กชายอนิวัฒน์เหล่ามีเชิญครับ
ไม่เดี๋ยว
อีกคนหนึ่งเด็กชายอนิวัฒน์เหล่ามีครับ
โอเครอบมอบครับสองข้างครับสองข้าง โอเค ครับ ถัดไปครับ มอบทุนนะครับ10ทุนทุนละ 1,000 บาทครับทุน ขาดแคลนทุนทรัพย์จากคุณเปียทิพย์ศรียางนอกครับ10ทุนครับอ่านเลยฮะ
ฟังนะลูกฟังนะป
10คนนะเอามาถ่ายรูปเลย
.1 เด็กหญิงจริงหยุนลุงจอ ต่อมาเด็กหญิงรัตนาเหล่ามี ต่อมาเด็กหญิงมินตาแก้วมงคุณ
ทุนละ 1,000 บาท10ทุนนะฮะต่อเลย
ต่อมาเด็กหญิงสโลชินี
อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไป
เด็กหญิงสโลชินี ต่อมาเด็กหญิงพัชรีเหล่าโม ต่อมาเด็กหญิงพีรพลเหล่ามี
เด็ก
ชายพีรพลเด็กชายพีรพล ต่อมาเด็กชายธนวัฒน์ ธานีจิรัตติการ ต่อมาเด็กชาย ปฏิทัศน์ กระดอ แล้วก็ต่อมาเด็กหญิงธิดารัตน์จหา และเด็กชายอานิวัฒน์เหลานี
ครับ
ครบครับ10 คนครบไหม
10 คนนะฮะ ทุนละ 1,000 บาทนะฮะจำนวน10 ทุนนะฮะจากคุณเปียทิพย์ครับ
ยินดีด้วย
โอเค นะครับขอเสียงปรบมือนะครับ
ดีด้วยครับตบมือให้เพื่อนด้วย
โอเคครับครบแล้วฮะก็เดี๋ยวสุดท้ายครับกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ จบกิจกรรมแล้วสนุกไหมครับ
สนุกไหมลูกสนุกไหม
โอเค ถ้าสนุกแล้วขอเสียงปรบมือกับทีมสมาคมหน่อยเดี๋ยวมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญครับทั้งหมดครับ
อันนี้น้องป .1 ครับป
เครือข่าย นะมามอบถุงยังชีพให้น้องๆครับเครือข่ายเชิญครับเครือข่ายทั้งหมดที่มาร่วมกันนะฮะหยิบเราจะให้น้องๆมอบรับถุงก็เดินออกไปทานข้าว
.1
จับถุงเข้ามาเลยเข้ามาเลยมาจับถุงมาช่วยกันเร็ว
บอก เด็กเล็กมาก่อนนะลูกเด็กเล็กมาก่อน
เด็กป .1 อยู่ไหนป .1 ลูกยกมือโอเคอย่าเพิ่ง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 
มาช่วยกันแจก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาช่วยกันแจกครับ
มาแจกเด็กเล็กก่อนครับแจกเด็กเล็กก่อน
ป.1 เตรียมตัวนะป.1 ไปแจกครับป.1
แจกป.1 ก่อน
เดินไปแจกไหม เดินเข้ามาแจกครับแต่ป.1 ป.2 ป.2 ยกมือค้างไว้ป.1 ป.2 ยกมือค้างไว้ แจกเลยครับแจกเลยเอาฝั่งนี้ก่อนแจกเลยเดินเอาไปแจกเลยเดินเข้าไปแจกเลย แจกเลย อย่าเพิ่งจะกินปไหน
เชิญครับท่านใดว่างเชิญมาช่วยกันแจกครับ
ป .5 ป .1 ป .2 ยกมือป.1 ยกใครได้ป.1 ป.2 ยกมือนะครับป.3 ครับป.3 ยกมือเอาป.3 ครับป .3
ป .3 ป.3 ยกมือนะใครไม่ยกไม่ได้ของนะบอกก่อน
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ step พี่ ทีนี้ step ทีนี้ step
ยกไม่ได้ของทีมแจกรีบแจกครับ
เอาป.3 เอาเดินเข้ามาเลยเดินเข้าตรงกลางเลยเดินเข้าตรงกลางเลย
ทีมแจกรีบแจกครับ
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย เดินเข้าตรงกลางเลย
ป.3 นะครับป.3 ยกมือ เอาเหลือคนยังไงก็ได้ คนยังไงก็ได้
ป.4 ป.4 ยกมือ
ยังไม่ได้ของ
เดินเข้าไปครับเดินเข้าไปเลย อันนี้ป.5 ใช่ไหม เอาป.4 ป.5 ยกมือป.4 ป.5 ยกมือ เอาป .4 ป .5 ยกมือ
เอาป .4 ป.5 ยกมือ เอาไปเยอะๆเลยครับเอาไปเยอะๆเลย 4-5 ถุงเอาไปเลย ไปเลย
เอาป .6 ยกมือป.6 ยกมือ
ป.6 ยกมือ ป.6 ยกมือครับ
เดี๋ยวอันนี้ของเด็กใหญ่ครับของเด็กโตอันนี้ของเด็กโตถึงบอกว่าทีละอย่างอันนี้ของเด็กโตครับม.1 ให้ม.1 ครับ ให้ม.1 ครับมีแยกเด็กโตเด็กเล็กครับถึงบอกว่าให้ทีละ step เอาม.1 ยกมือม.1 ยกมือม.1 ม .1
ม.1 ยกมือครับม.1
ได้ยังได้ไหมนี่ม.1 ม.2 ม.3 ยกมือเลย
ม.1 ม.2 ม.3 ยกมือครับ
เอาเด็กๆครับมาทางนี้ถ่ายรูป เอาม.1 ม.2 มานี่มา
ม.1 ม .2 ม .3
ม .1 ม .2 ม.3 ออกมาครับออกมาออกมาม.1 ม.2 ออกมาข้างนอกเลยมา
1 2 3ออกมาเลยครับ
อันนี้ของเด็ก
เดินไปเอาเลย
ไป เลยไปหาลุงเลยไปหาลุงเลย ไป
ไปเลยเร็วครับม.1 ม.2 ม.3 เร็ว ลุงชิดตาแล้ว ลุงชิดตาแล้ว
ชั้นประถมใครยังไม่ได้ถุงยกมือชั้นประถมมีไหม ชั้นประถมใครยังไม่ได้ถุงมีไหมครับ ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว เด็กๆป.1 เด็กๆมัธยมประถมนั่งลงแล้วก็เงียบครับ นั่งลงแล้วก็เงียบถ้าไม่เงียบจะเอาของคืน
สงบด้วยลูกสงบด้วย
เอามาเก็บพี่ไปโรงเรียนข้างล่าง
สงบนะลูกนะ
เดี๋ยว
ถ่ายรูป
มัธยม
เอาทั้งหมดหันหลัง
ถอยอ่ะ หนูหนูครับถอยมานี้นะหันหน้าทางโน้นเร็วถอยมาหันหน้าทางโน้นลุกมาเลยถอยหน้าหันหน้าทางโน้นมา เรียนเชิญเครือข่ายหน่วยงานราชการทั้งหมดที่เรียนเชิญมาถ่ายรูปด้านบนครับทุกท่าน
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
นะครับรวมถึงคณะอาจารย์นะฮะเรื่องบน
ถอยหลังมาแล้วหันหน้าไปทางด้าน
ครับเครือข่ายที่เชิญขึ้นบนนะฮะ พี่จีดีฮะ คณะทัวร์พอซ้อนหลังได้นะฮะ
เร็วลูกเร็วลูกเรา จะจบกิจกรรมแล้วลูก
ครับ พร้อมยังฮะพร้อมแล้ว เอ้านิ่งกันครับถ่ายรูปมองกล้องครับมองกล้องก่อนมองกล้องก่อน มองกล้องกันนะฮะแชะแชะแชะ เอากดไลค์กดไลค์ให้สมาคม กดไลค์ครับกดไลค์ ไลค์เสร็จแล้ว mini heart ให้กับพี่ๆที่มาจัดการวันนี้หน่อยเร็ว เดี๋ยวเราเฮ่พร้อมกันนะนับ1 2 3แล้วเฮ่นะ1 2 3เฮ่ เอารูปสุดท้ายครับชูถุงขึ้นมาแล้วชูถุง ถุงเอาถุงสูงๆครับ วันนี้นะฮะกิจกรรมของเราก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเราทานข้าวที่โรงอาหารนะน้องๆไปรับอาหารได้เลยเดี๋ยวน้องๆอาจารย์พาน้องไปรับอาหารหน่อย ท่านนายกครับท่านนายกครับรับมอบที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเชิญท่านผอ.ครับมอบของที่ระลึกนะ อ๋อเด็กๆมอบให้ใช่ไหมอ๋อเอามาคณะกรรมการเข้ามาคณะกรรมการมา ขอบคุณทุกท่านนะ เดี๋ยวพี่ๆที่มาจากระยองนะทางน้องๆมีของฝากด้วยนะครับใช่ไหมมีเนาะเดี๋ยวแพ็คกันอยู่